จั่งใดล่ะ อืม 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 อ้าว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลืมเอิ้นพ่อแม่พี่น้องมากินนำกันตั่ว มื้อนี้ผมสิกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่พู้น เนื้อก็ได้บักหลายครับ ลูกชิ้นพี่ โอ้ย ลูกชิ้นหน่วยบักใหญ่ครับ พี่ โอ้ ชามบักใหญ่เลยนี่ กินเบิดบ่น้อ พี่น้องมากินนำกันเด้อ ร้านเปิดใหม่ครับ นี่บ้านเปิดใหม่อยู่ข้างบ้านนี่แหละ ได้บักหลายพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบห้าบาท พิเศษสามสิบบาทครับ เนื้อตุ๋นก็มีนี่ ไก่ตุ๋นเนาะ อันนี้อีก โอ้ย เข้าท่าคักครับ เบิ่งสิกินให้เบิ่งบาด อืม สุดยอดครับ อืม น้ำซุปก็แซ่บ น้ำซุปแซ่บแฮง อืม ทีเด็ดครับ เนื้อก็ตุ๋นได้พอดีเลยครับ อุ้ย กินเหมือนแซ่บแฮงอยู่ ก็เลยติดใจก็เลยซื้อกินเรื่อยๆครับ กินเลยเนาะ เส้นยาวเส้นยาว จั่งใดล่ะ อืม อืม บ่ อืม กินหน่วยใหญ่ครับ พี่ บุ๋ย โฟกัสบ่บ่บ่ฮู้กัน อืม อืม โอ้ ขอท่าครับ กินข้าวกันบ่น้อพี่น้องเนาะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจคลิป หลายคน ตอบคอมเมนต์กับท่านนั่งมา เฮ็ดเวียกอยู่ก็สิบ่ได้ตอบเด้อครับ ตอบตอนสิมาอัพคลิปมาตัดคลิป ระหว่างไอ้ไอ้ import คลิปก็เลย มีโอกาสตอบ คลิปพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อ เฮ็ดคลิปไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมมีความรู้หยังผม ก็มาศึกษาเบิ่ง ให้พี่น้องได้เป็นคน แนะนำ ผมเนี่ยเด้อ ม่วนกดม่วนหยังมันผมก็บ่คันจักเลย ก็สิได้ไปศึกษาใหม่หลายอย่างอยู่ครับ พวกกฎที่อาจจะเฮ็ดให้ เคร่งครัดแหน่จักหน่อยเนาะ อืม อืม อืมบ่ ลูกชิ้นใหญ่ครับ ว้าว อืม สามสิบบาทครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย อืม กินสิเบิดอะครับ ครับบุ้ยเสียนมันผุด ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วผมบ่มักปรุงตัวพี่น้องครับ อันมักไปกินรสชาติดั้งเดิมเขานะครับ มักไปกินรสชาติน้ำซุป เพิ่นเฮ็ดให้กิน ทรงนี้เพิ่นก็สิคำนวณน่ะตัวว่านำเสนอ สิ่งที่ดีที่สุดเนาะให้ลูกค้าเนาะ ผมก็บ่ค่อยปรุงปานใดใส่อยู่แต่ใส่บักพริก ร้านใดบ่เผ็ดก็ใส่บักพริกนะครับ กินแล้วกินเลยได้อบัดเนี่ย กินแล้วก็ติด ร้านนี้แซ่บก็เลย กิน ป๊าด แซ่บหลายเบิดเกลี้ยงเลยครับ เบิ่งแน่พี่น้อง เบิดอีหลีเด้อบ่ได้ว่าอีหลีเด้นี่ แซ่บหลายเบนแซ่บหลายพี่น้องครับนี่เห็นบ่น้อ ผมสิยกให้เบิ่ง ว้ายข้าวเที่ยงครับแซ่บแซ่บหลายก๋วยเตี๋ยว อัน เจ เจเมียฝรั่งเนาะเพิ่นว่าเนาะ บ้านเฮาก็เอิ้นเจแม่เมียฝรั่ง แซ่บแซ่บเนาะ โอเคครับมื้อนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสิมีความ สามารถอิหยังที่แนะนำพี่น้องนำเสนอพี่น้องเนาะ ถ้าติดตามกันเด้อว่า สิเป็นจั่งใดนะครับเป็นกำลังใจให้กันในกันเนาะ โอเคคลิปนี้ส่ำนี้เด้อ สวัสดีครับ ขอบคุณในหลายที่รับชมครับไป ไปล้างถ้วยทอนเดียวโอ้ยไป